ครับ สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ จะมาเสนอ เมนูลาบนะครับ วันนี้เราจะลาบหมูหมี่นะครับ ดีแฟนครับนะครับ บางท่านอยากเห็นสูตรลาบ หมูหมี่นะครับ ครับผมนี่เราซื้อจิ้นหมูมาแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นหมูนะครับนี่เนื้อหมูนะครับ เป็นตับ เป็นไส้นะเป็นเครื่องในนะครับ หนังนี้เราจะเอาไปต้มนะครับ แต่นี่ ไส้กับตับเราจะเอาทอดนะครับกรอบ นะครับทำเป็นหมี่กรอบนะครับ วันนี้จะเอาสูตรของแม่จวนนะครับ มาฝาก อื่นๆเขาต้อง นี่นะครับ เอาเนื้อหมู เลาะเอามันออกนะครับ นี่นะครับ หนัง ออกเอาแต่เนื้อนะครับ เอามาซับเอามาลาบนะครับ ครับนี่นะครับเราจะเลาะ ที่เป็นเอ็นมันออกนะครับ นะครับ นะครับ เราทำลาบนะครับ ถ้าเอาเหมาออกมันจะเหนียวนะครับ นี่นะครับ ครับแต่นี่ก็ได้เนื้อ หั่นนะครับ ครับนี่เขาก็ลาบ นี่นะครับ ครับโอเคครับลาบให้ละเอียดนะครับ
ไปเหีย
นะครับลาบมีสูตรนี่มันต้องมีเลือดนะครับ แม่บอกว่าถ้าใส่เลือดแล้วมันจะเศร้า มันจะแบบ สีบางงามสีบางเหลืองนะครับ ครับซับไปเรื่อยๆ
จีนมันไข่น้อยไปก็เอาจีนในตูนป้อนเดีย
ก็แล้วเพื่อมีเห็นไหม
มีเห็นแล้วเนาะ
ครับ
กรอบมีนะ
ตอนนี้แม่กำลัง ปอกนะครับ แกะกระเทียมอยู่นะครับ กระเทียมหอมแดงใช่ไหมแม่
อืม
เทียมหอมแดง เราจะไปมีตัวนะครับ จะใครแล้วผมมาคั่วกันทอดนะ
เอา
ส่วนนี้บอกเอา มาใส่เลือด ตะไคร้ก็มาใส่นะครับตะไคร้ซอยทอดก็มาใส่ มีมันแข็งนะครับ
แข็ง
แต่กระเทียมกับหอมแดง นี่นะครับลาบไปเรื่อยๆ ลาบละเอียดเลยนะครับ ครับช่วงนี้ชีวิตคนบ้านนอก ถ้าถ่ายคลิปลงมาแล้ว จะพยายามจะเอาลงทั้งสองช่องนะครับ เพราะบาง ช่องชีวิตคนบ้านนอกธรรมดาก็ บางคนก็ยังไม่ได้เข้ามาติดตามแต่ก็ยังดูอยู่นะครับ ผมบอกเป็นอย่างเนาะ <laughs> เอาลงไว้ก่อนนะครับ เพื่อวันหน้า เล่นกินเที่ยวแก้ให้ได้นะครับก็จะกลับไปใจช่องเดิม แล้วแหมช่องก็จะเปิดไว้ก็เพื่อ เอาไปแอวไปตกป่าตกอะไรอย่างกันดีกว่านะครับ เน้นทำกับข้าวหนึ่งช่องเนาะ นะครับลาไปเรื่อยๆนะครับ ต้องรำคาญกันเถอะนะครับเนอะลงสองช่อง <laughs> ครับตอนนี้เขาหลับละเอียดแล้วนะครับ เราจะเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเขาจะเอาเครื่องในนะครับมาซอยนะครับ ใช้หนังต้มนะครับเพราะหนังมันถอดจะแข็งเกินไปนะครับจะบอลลอยนะครับ ครับวันนี้จะเอาสูตรลาบหมี่หมูนะครับ แฟนครับบางท่านก็อยากเห็น <laughs> เห็นสูตร ตอนนี้เราทำให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวเอาลงทั้งสองช่องเลยเนาะ <laughs> บางช่องคนบางช่องชีวิตคนบ้านนอก บางคนก็ยังไม่ได้มาติดตามชีวิตคนบ้านนอก FC เตือนะครับ ครับนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่กระมังไว้ก่อนนะครับ ครับตอนนี้เราจะเอาเครื่องในนะครับมาซอยนะครับ ไส้นะครับ อันที่ดีนะครับมันต้องล่างข้างในออกก่อนนี่ น้องเป็นอันเนี้ย
อืมล่างอีกครั้ง
ครับแหล่ไส้ใหญ่เนี่ยต้องแหล่ก่อนนะครับ แล้วเอาไปล่าง ทำความสะอาดก่อนนะครับ นี่นะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับมันต้องไปล่างสะอาดสะอาดนะครับ มันถึงจะได้อร่อยเนาะทำต้องใจเย็นนะครับ เวลาหั่นก็เอาชิ้นเล็กๆหน่อยนะครับ เวลาเราไปทอดไปมีมันจะ หดลงนะครับเอา นี่นะครับ ต้องเอาชิ้นใหญ่นะครับ นะครับ นี่เป็นไส้นะครับไส้ขม หั่นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นะครับ ครับนี่เราหั่นไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนหนังนี่นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปต้มนะครับ เราจะเลาะมันมันออกนะครับให้มันเหลือแต่หนังนะครับ มันจะได้อร่อยอันนี้มันมันเกินนะครับนี่นะครับจะเลาะ มันออก ครับนี่นะครับ ได้ไส้นะครับ นี่เรา ซอยเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะเตรียมตัว ไปทอดเอาไปมีนะครับมันกรอบนะครับ เพื่อมาปรุงกับลาบนะครับ มันจะมีกระเทียมหอมแดง เจียวนะครับ ครับเดี๋ยวไปดูนะครับ ตอนนี้เราซอยเครื่องในก่อนเนาะครับ นะครับตับหมูกระหั่นชิ้นเล็กๆนี่นะครับ
ไม่ไปเลยคนเดียวเนาะ
เดี๋ยวเราจะเอาไปมีนะครับ ครับคนนั้นรอเดี๋ยวเราจะเอา หนังนะครับหนังหมูไปต้มกันนะครับ ครับนี่นะครับเครื่องมี กระเทียมนะครับเยอะๆนะครับ โขลกพอละเอียดนะครับเราจะเอาไปเจียวนะครับ นี่ก็เป็นหอมแดงนะครับ คุณแม่บอกมาใส่ตะไคร้นะครับ ครับนี่หนังหมูนะครับเราจะเอาต้ม เราจะเลาะเอาแต่หนังนะครับ มาใส่ ถ้าทอดมันจะแข็งนะครับ ครับช่วงนี้แมลงวันเยอะนะครับนี่กับข้าวก็ขอให้ <laughs> ระวังด้วยนะครับปกปิด ให้มันสนิทหน่อยนะครับอันตรายนะครับอาจจะต้องเสียได้ <laughs> ครับ ความเป็นห่วงครับ ในชีวิตคนบ้านนอกนะครับครับนี่เราก็ต้มไปเรื่อยๆนะครับ ครับนี่นะครับเครื่องในรอ เอาไว้ทอดนะครับตอนนี้ยายจะทำ เจียวหอมกับกระเทียมกันนะครับนี่นะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่อยากข้ามขั้นตอนนะครับเดี๋ยวข้ามขั้นตอนเราจะบ่ฮู้เรื่องนะครับ เวลาไปทำนะครับจะงงนะครับ <laughs> ครับผม
นมก็ได้แล้วนมก็ได้ในตัวเนาะ
นี่นะครับ กระเทียมกับโขลกประมาณนี้นะครับแล้วเราจะเอาไปทอดนะครับทอดกรอบ กับหอมแดงนะครับ นี่นะครับขณะรอเขามีรอเลยนะครับ มีหรือเจียวนะครับกระเทียมนะครับเอาเยอะๆหน่อยนะครับ อ้าวครับตัวนี้เขาจะเลาะ เอามันออกนะครับ มันขี้เหล้ามันละ อ่ะใส่กะ นะครับ หั่น เลาะ
หมดแล้วเหรอ
เอาหนังมันนะครับ
หมดแล้วทิ้งขยะเลยค่ะ
ครับเนี่ยซอยนะครับ
ต่างนั่นลูก
นี่นะครับเราเอาหนังมันนะครับ เราจะเอาซอย <coughs> ใส่ลาบนะครับ นี่นะครับ
เขาบางเราก็เส้นเล็กน้ำจะ
ครับครับนี่นะครับ ซอยแบบนี้นะครับเฉพาะหนังนะครับเนอะ ครับ
ใส่
นี่นะครับกระเทียมเจียวก็ได้ละ เดี๋ยวเหลือหอมแดง ครับตอนนี้มีกับเสร็จแล้วนะครับนี่หอมแดงกับกระเทียมนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องในนะครับลงมามีตอนนะครับไปทอดตอนนะครับ ทอดกรอบนะครับ มาทำลาบ ตับ กับไส้นะครับ
เยอะนี้ก็จะ
ครับตอนนี้ตับทอดนะครับกรอบ แล้วจะเหลือไส้นะครับไส้ใส่ที่หลังนะครับ ครับตอนนี้ก็เอาไส้นะครับ ผมไปทอดนะครับ มีนะครับเครื่องมีตั้งเยอะหน่อยนะครับ <laughs> กระเทียม วันนี้เราจะมีสอง part นะครับ part แรกเขาจะทำลาบมี part สองเขาจะคั่วลาบนะครับ ครับนี่ทำน้ำพริกลาบแล้วนะครับ จะมีพริก คั่วนะครับ ตะไคร้ เทียมหอมแดงนะครับเอาไปคั่วไฟก่อนนะครับ มีกะปิเผานะครับ ข่าบะใส่นะครับเนื้อส้มนะครับ ครับลักษณะนี้เดี๋ยวเราจะไปปรุงลาบแล้วนะครับ ครับน้ำพริกนะครับเราเอาน้ำซุปที่ต้มหนังหมูเมื่อกี้นะครับใส่ให้หน่อยนะครับ
อันนั้นกะเอานั่งกินนะมึงกินนะมึงกินน้ำเย็นกะ
ครับผม
วันนี้วันเสาร์วันอาทิตย์เนาะอ่อนนักเต็มบ้านเต็มจอง
ครับ ครับผม
ครับใส่ผงชูรสนะครับ ครับ รสดีก็ใส่กะ
น้อยกะ
ใส่รสดีนิดหน่อยนะครับ น้อยเดียวนะครับ แล้วก็เกลือป่นนะครับ ครับ แม่วันนี้สูตรแม่จวนนะครับ
มาจะไป
<laughs> จะทำให้กินแล้ว นะครับ
โทรศัพท์พี่ต้องมาไปไกลเลย เสร็จแล้ว
เดี๋ยวพาดสองเขาจะเอาไปคั่วนะครับคั่วลาบมีนะครับ
แล้วก็โทรศัพท์พี่
นะครับแล้วก็จิ้น
ต้องเลย
นะปั้นน้ำออกก่อนแหละ อ๋อนี่นะครับสูตรนี่
มันมันผ่า
บ่ใส่เลือดนะครับ จะบีบน้ำมันออกก่อนนะครับ บีบให้มันแห้ง ครับนั่นนะครับ บีบมันแห้ง บีบน้ำออกแต่ๆเนาะ นะครับ อุ้ย นี่นะครับคนให้เข้ากันนะครับ คนให้เข้ากันเลยนะครับ ลาบมีหมูนะครับ นี่นะครับคลุกเข้าให้เข้ากัน
เอากลับเอาจ้ะ
ใส่หนังนะครับหนังต้มลงไป ซอยแล้วนะครับ จะมีแค่ ต้นหอมผักชีเท่านั้นนะครับที่ใส่ผักไผ่ผักแพรวมาใส่นะครับ
กินลูกกี้ปลานี่ฮะ
ครับ
ตัวเล็ก
ครับเครื่องมีนะครับใส่ ครึ่งหนึ่งนะครับ
มี
เดี๋ยวตามด้วยนะครับ หอมแดงครับ กระเทียมนะครับเจียวนะครับ
ทำกันบ้านเลยล่ะลูก
ครับ ใส่กระเทียมกับหอมแดงเจียวนะครับ
มา จะกิน
เดี๋ยว กอยมือ
มันใส่ไก่วะนี่มีแล้วนี่ โอ้คิดที่กินหนัง
เห็นไหม
เฮ้ยใช้ได้หมดแล้ว ฮะ ใช้ได้หมดแล้ว ไปอะไรนะ
จางยางแต่จางเกิน
เออเดี๋ยวใส่เบอร์ของครอบในน่ะเบอร์ไลน์อ่ะ
นะ แบตจะหมดเฮ้ย
เดี๋ยวตาจะได้โทรไลน์หาอ๋อ ใส่เบอร์โทรในนี่ฮะเนอะ
ผมแบ่งกับไม่ชาติไว้
หมดละ
เอาก็
อันนี้ตาจำมันนี่นะ
ตาจิ้มเหรอ อยู่ว่าจะกลับขนาด
ครับ ตาจะชิมดูนะครับ
จางยัง
น้ำพริก
น้ำพริกล่ะอ๋อน้ำพริกลาบมีอยู่นะครับ
เกลือ
เดี๋ยวพริกลาบใส่ครับนี่เอาต้นหอมผักชีใส่นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวภาคสองเขาเจอกัน ตอนลาบมีคั่วนะครับ ครับลาบมีหมูก็ได้แล้วนะครับ
วันหนึ่งเด็กหญิงแกะคิดถึง
วันนี้เอาสูตรลาบมีหมูมาฝากนะครับ
คิดเรื่องสนุก
เดี๋ยวจะชิมดูสักกำนะครับ
เล่น
ครับชีวิตเป็นนอก จิ้มกำนะครับ <laughs> พอดีถ่ายวิดีโอแบตหมดนะครับ อร่อยนะครับเสียงดังไปหน่อยนะครับละอ่อนนักวันนี้ ครับวันนี้ก็ เอาสูตรลาบมีหมูมาฝากนะครับ เดี๋ยวภาคสอง มาเจอกันนะครับลาบคั่วนะครับมีหมู
ไม่
ครับผมเป็นไงบ้างครับ
ยังไม่ได้จิ้มเดีย
ชอบปะครับ ฮะอ๋อขอจิ้มขอใจจิ้มแบตจะหมด
ยังไม่ได้จิ้มเดีย อืม
อร่อยนะครับ ปิดกับได้ปิดสักกำ <laughs> เป็นไงบ้างครับ ลาบมีหมูนะครับสูตรของแม่จวนนะครับ ชอบปะครับ ชอบผมก็ไลค์นะครับ ใช่กดแชร์นะครับแล้วอย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับชีวิตคนบ้านนอก กับ FC <laughs> เลยนะครับขอบคุณครับ ล้ำ